เห็นบ่เนี่ยขาอันเดียวเนี่ยใหญ่กว่าหมู่บางทีล่ะอุ้ย อ๋อคือสวยแท้เนาะอุ้ย สมน้ำสมเนื้อ แต่ว่าดอกสวยมากเลย เห็นไหมเนี่ย ดอกแบบนี้แหละคือสวยมาก ขาใช้ได้อู้ ขาอ้วนมากเลย ป้าดสวยมากใจโอ้ อืม อันนี้นี่ อืมได้แต่ดอก ดอกมันสวย แต่ว่าขามันหนอนกินหมดแล้ว เสียดายดอก ดอกสวยอยู่นะ โอ้บาน บานบาน บานเยอะเลยเพื่อนๆ อันไหนเอาได้บ้างเนี่ยอืมอันนี้น่าจะได้เนี่ย หอมมาก อันนี้ล่ะ อันนี้ ใต้ดอกขาวๆนี่ยังใช้ได้ อุ้ยทำไมมันนิ่มๆอุ้ย ขาไม่น่าได้แต่ดอกได้อยู่ ดอกยังดีอยู่เลยตัดขา อันนี้ล่ะ อุ้ยเสียละ ยังเสียดายดอกนี้ เจ้าแต่ดอก ชอบดอกมันสวย ดอกก็แสบด้วยพี่น้อง ดอกนี่แสบกว่าขาได้จ้ะขาบ่แสบปานใดเด้ แทบจะบ่มีหยังเลยแต่ว่ามันสิแสบน้ำดอกเลยสาวลินว่าเนี่ยเห็ดปวกฝรั่งเนี่ยดอกมันแสบ มันนุบๆมันนะจ้ะแต่ว่าถ้าถ้าเป็นขาเนี่ยถ้าบ่อ่อนจริงๆเนี่ยบ่แสบเลยจ้ะบ่ต้องเอาไปเฮ็ดกินเลยแต่ว่าเขาบ่ค่อยเอาเอานิยมตัดเอาขาน่ะนะเขาตัดขาทิ้งนะ เขาสิเน้นดอกนะมากกว่าแสบกว่า อันนี้ได้แต่ดอกอันนี้ ดอกสวยมากแต่ว่านอนกินขาหมดแล้วนี่ ดอก ยังอ่อนๆอยู่เลย อันนี้ก็เอาแต่ดอก เห็ดผึ้งแดง เนี่ยมันหนักดอกมันอีกเลยพี่น้องเห็นไหมมันโงย มันหนัก โอ้ยโอ้โห เละมาก นิ่มมากเลยมีดอยู่ไหน เละตุ่มเปะอีมาเละตุ่มเปะ มันหนักดอก ได้ไหมได้ไหมขามันจะได้ไหม ฉ่ำน้ำมากเลย อมน้ำ อุ้ยนึกว่าทากตกใจ โอ้ย <laughs> ก็ลื่นลื่นเนาะเห็ดก็ได้ ที่จริงยังได้อยู่นะนี่ แค่มันฉ่ำน้ำไปนิดหน่อยนี่ นี่มันใช้ได้อยู่นะนี่ ไปต้มดีๆก็โอ้แสบคือเก่านี่ ขาเห็ดอันนี้แสบคือหยังนี่นะนี่ใช้ได้อยู่ ฉ่ำน้ำเนี่ยเสียงไม่ดังอะฉ่ำน้ำแต่ก็โอเคอยู่ใช้ได้เสียดายเอาคือเก่า เอาเหมือนเดิม อันนี้บานแบบไม่แก่นะเพื่อนๆบานเห็นไหมใต้ดอกมันยังใสกิ้งอยู่เลยไม่ดำ อันเนี้ยสวยนะนี่บานแบบสวย บานแบบไม่แก่บานอ่อนอยู่ อืม เห็นไหมดอกเน่าแล้วแต่ขายัง โคตรแบบโคตรดีอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมขานะ ขาดีมาก ขาแข็งโป๊ก โอ้โห ขาแน่นอยู่นะนี่ โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย เขามาในป่าเลิกบัดนี้ อันนี้ อันนี้พี่น้อง เหาป่ากะมาบัดนี้ โอ้ย หยิบเห็ดออกไปก่อนเด้อ ตายแล้ว เหา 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 เหายำหัวพี่น้อง โอ้ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ตัดขาข้างนอก เหาเยอะในป่า อุ้ย หนัก หนักเห็ด ป่านี่เหาเยอะ เจอเห็ด แล้วก็เจอเหาด้วย เพื่อนๆ อุ้ย แล่นตำหน้าตำหลัง ว้าย ตายตาย เหาหลายโพดโพ ดอกใหญ่นะเนี่ย เพื่อนๆดูดิ ดอกใหญ่มาก โอเค ใช้ได้ประมาณนี้ อันนี้ โอ้ย เหาไต่หัวข่อยไป โอ้ย อันนี้ อืม เหา อันนี้ไม่น่าได้ เหาไต่หัว อืม อ้าย เหา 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 ตาย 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 อืม โอ้ย ดูขา อุ้ย ใหญ่มาก ดอกใหญ่มากเพื่อนดู โอ้ยบานบาน ดู ดอกใหญ่มากเลยน่าเสียดายเพื่อนเอ้ยดู มาพอท่านเนาะคุณโอ้โหดูขามัน ยาวมากโอ้ยถากหรือเปล่าตกใจ โอ้ยเหาเอ้ย โอ้ยหนักดอกขนาดเลยพี่น้องทีละ ดอกมันหนักมันอมน้ำทีละวันนี้ ขาใช้ได้เหมือนเดิมนะนี่ดอกใหญ่นะนี่ ไม่ค่อยอ้วนแต่ดอกยาวใหญ่อยู่ ตัดขา อืมเหาพี่น้องเอ้ยไตหัวเสาลิ้น อืม อืม ขาใช้ได้ สวยด้วยเพื่อนๆโอ้ย เห็ดผึ้งหัวแดงกับช่วงนี้ก็ถ้าเจอก็คงจะได้แต่ขาแหละจ้ะแต่ขาแสบด้วยพี่น้องบัดนี้เห็ดผึ้งหัวแดงขาแบบแสบแสบเด้มันสิกรอบๆนะจ้ะ กรอบแบบว่าแบบกรุบๆเลยนะมีแต่คนอยากได้ขาเห็ด อันนี้หัวแดงเด้เห็ดผึ้งหัวแดง มันแสบนะพี่น้อง โอ้สงสัยต้องกลับบ้านแล้วเพื่อนๆค่ำแล้ว เมื่อยยางแล้วพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวเช้านี้จะกลับบ้านแล้ว
โอเคครับเพื่อนๆสาววรินกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปสาววรินนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้สาววรินหาเห็ดต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย